ไม่ลงอยู่แล้วเราเก็บไว้ดู
อืม
การ์ดเอาไหม การ์ดรอเค้ก
เฮ้ย
อะไร
<laughs> การ์ดอดกินเลย การ์ดอดกินเลย
ไหวปะเนี่ย
เรียบร้อย
การ์ดขอกินด้วยการ์ดจะกินเค้ก
อันนี้ให้เจนี่ให้เจ มา
การ์ดอยากเค้ก
ถ้วยกัดอยู่ไหน
ไปเอาถ้วยมาก่อนดิถ้วยการ์ดอยู่ไหนถ้วยการ์ดอยู่ไหนถ้วยอยู่ไหน ถ้วยการ์ดอยู่ไหน การ์ดไปเอาถ้วยมาดิลูกไปเอาถ้วยมาถ้วยอยู่ไหน
ไปเร็วไปเอาถ้วยมา
เออ
ถ้วยอยู่ไหนเอ่ย <laughs> อยากถ้วยการ์ดอยู่ไหน
ถ้วยถ้วย
เอาแล้วทีเนี้ยเอาแล้วทีเนี้ยถ้วยอยู่ไหนเนาะ ถ้วยอยู่ไหนเนาะ หาถ้วยใหญ่เลยถ้วยอยู่ไหนเนาะ
ถ้วยเร็วไปเอาถ้วยมาถ้วย
ถ้วยอยู่ไหนเนาะ เอามาอีกเอามาอีก
หยิบมา
เอาถ้วยมา
หยิบดีๆเออ
<laughs> ได้แล้วอะเอาให้การ์ด
เป็นกินกับเขาเนาะ
พี่ไม่กินเค้กอะ
ให้การ์ดก่อนให้การ์ดก่อนลูก แบ่งให้การ์ดก่อน เร็วๆหน่อยสิคะการ์ดรออยู่
ฝั่งนี้บ้านกัด
วันนี้วันเกิดพี่ยอดธงพี่ชายของ
หนูก็เอาอัน โอริโอให้มันดิ
ออกัส
นี่แหละ
เดี๋ยวมันก็อ้วกเป็นอันนี้
ห้ามให้เยอะนะอย่าให้เยอะ
โอริโอมันช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอเนี่ยให้ก็ให้อันนี้มันอ่ะ อันนี้ก็กินไม่ได้เนี่ย
รออยู่รออยู่เร็วๆหน่อยการ์ดรอหน่อย
อุ้ยมันไม่ใช่โอริโอเว้ย
โอริโอ
มันเอาครีมมาทำเป็นไอ้นี่มากกว่า ไม่งั้นมันจะนิ่มขนาดนี้เลยเหรอ
โอริโอแต่มันแช่ตู้เย็น
อืม
เอาวัดดี เก่งมาก กินน้ำอะไรเบียร์
เปล่า
มันไม่ใช่โอริโอ้หรอ
อร่อยเลย